สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะ มาดู การปลูกทุเรียน การดูแลแล้วก็การบำรุงรักษานะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะตั้งหัวข้อคลิปว่าอะไร มันก็ อยู่ในขั้นตอน การปลูกทุเรียนนะครับ ก็ถือว่ามาเดินชม บรรยากาศนะครับ เช้านี้ผมก็มาเก็บกวาดหญ้านะครับ เก็บกวาดหญ้าที่ตัดที่สวนนี่แหละ ช่วงนี้ก็ความชื้นในดิน มีเยอะ หญ้าก็เกิดไวนะครับเพราะว่ามันเป็น ฤดูฝน ก็ตัดยังไม่เสร็จหรอกนะครับ ก็เหลือเยอะนะครับ <laughs> เหลือเยอะเลย ส่วนที่โคกทุเรียน ก็ตัดไปบางส่วนแล้วนะครับ อพอตัดเสร็จ ก็กองไว้นะครับเนี่ย ก็กวาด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 เนาะ ก็จะดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดหญ้าเสร็จ เรากองเอาไว้ อพอหญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งผมก็จะมาใส่ที่ขอบโคกแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกับทำรีบอลรูทนะครับ แต่ผมไม่ได้ นำกิ่งไม้มาใส่นะครับ ก็เอาหญ้าที่แห้งเนาะ อันนี้มันก็เปียกนะครับข้างล่างมันก็เปียกมันโดนฝน เดี๋ยวอีกหน่อยโดนแดดมันก็จะแห้งนะครับ นี่ครับ ก็ โรยไปนะครับ เนี่ย ก็กองไว้นะครับ เนี่ยก็ถือว่าหนาอยู่นะครับ ใส่ที่ริมโคก ต้นนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ เพราะว่าหญ้าแห้งที่ผมเอากองไว้เนี่ยมันหมดนะครับ ก็คงจะรอพวกนี้นะครับรอกองพวกนี้ อีกไม่กี่วันก็ก็แห้งนะครับ ถ้าแดดมากๆมันจะแห้ง ก็นำมาใส่ส่วนที่เหลือนี่ครับ ก็เหลืออีกไม่ ไม่ถึงครึ่งนะครับ ก็จะมาติดตามนะครับติดตามดูต้นทุเรียน ที่ป่วยไปด้วยนะครับต้นนี้ ดูยอดนะครับดูยอด ยอดที่ออกมา ก็เป็นยอดที่สามเนาะที่ผมลงคลิปไปคลิปก่อน อดูยอดจะใหญ่นะครับยอดจะโต นะครับ ยอดยาว ก็ถือว่า น่าจะ ดีขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับทำเหมือนรีบอลลูทเนาะนี่ แล้วส่วนโคกอื่นนะครับ โคกอื่นผมทำแบบไหนนะครับ นี่ครับกองหญ้าเนาะกองหญ้า ตัด เนี่ย อันนั้นก็มะนาวยักษ์ดูนะครับมะนาวยักษ์ลูกโตมากเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ยลูกใหญ่กว่ากำปั้นนะครับ ส่วนต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ผมก็เป็นการ ดึงยอดนะครับดึงยอดออกมา จริงๆแล้วผมก็ดึงทุกต้นนะครับ ดึงออกมาทุกต้น ส่วนต้นที่ใหญ่ ผมก็พยายาม ดึงยอดทำใบ เพราะว่าปลายปีนี้นะครับ ผมกะว่า จะทำดอกนะครับทำดอกอยู่ น่าจะประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ประมาณ สามสี่ ต้น ที่ต้นโตๆเนาะ หลังจากตัดเสร็จนะครับ หญ้าที่เราตัด ตัด บนผิวโคก เราก็ตัดให้มันกระเด็นออกมาเนาะ ถ้ามันกระเด็นออกมาไม่หมดเราก็ใช้ไม้มือเสือกวดออกมา นี่ครับ ก็มาโรยนะครับก็ทำเหมือนกับโรยเนาะ ทำเป็นเนี่ย บางๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าไอ้หญ้าสดเนาะ อีกหน่อยมันก็แห้งนะครับ แดดจัดๆนี่แห้งเร็วนะครับ เอาไว้ ต่อไปพวกนี้มันก็จะ เป็นอินทรีย์นะครับ กลายเป็นดิน อ่ามันเป็นอินทรีย์ในดิน อ่าทำให้ดินของเรา อ่ามี อ่าสภาพที่ดีนะครับ เนี่ยเป็นการปรับปรุงดินไปในตัวนะครับเศษหญ้ามีประโยชน์ เป็นอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ จากที่เรา ให้ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี นี่ครับการทำ ทำใบเนาะทำใบทำ ยอดออกมา เนี่ย ดูยอดก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เป็นยอดที่ออกมาสวยนะครับ สวยแล้วนะครับ ส่วนข้างบนก็ ออกเยอะนะครับยอดเล็กๆเนี่ยออกเยอะมากเนี่ยตามตามข้อใบเนาะตามข้อใบ มันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะครับ ต้นนี้ก็อายุสี่ปี สี่ปีกับอีก หนึ่งเดือนนะครับสี่ปีกับอีกหนึ่งเดือนกับอีก สองสามวันนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ที่ผมอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม อยู่เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการทำดอก นะครับ เนี่ย นะครับ อีกต้นหนึ่งก็ต้นโน้นต้นต้นที่อยู่สามสามต้นเนาะ ที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่ง ที่ คิดว่าจะติดดอกนะครับ อันนั้นก็มูนะครับต้นนั้นก็มูสันชิง อันนี้หมอนทองนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ ต้นที่ผม ทำการดึงยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูยอดออกมานะครับ ดูยอดออกมาเนี่ย เป็นยอดที่ที่สวยนะครับ อ่ามันก็อยู่ใกล้ต้นมะม่วงนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับแสงแดดเริ่มขึ้นมาที่ผมตัดกิ่งมะม่วงออกเนาะตัดออก ตัดออกตรงนี้นะครับมันจะอยู่ใกล้ต้นนี้เกินไป ต้นมะม่วงนะครับกิ่งมันออกมา ก็ตัดให้ห่างต้นทุเรียนนะครับตัดออกตัดออกเรื่อยๆนะครับ นี่ ดูนะครับต้นนี้ อีกหน่อยนะครับแสงแดด มาถึงเนี่ยใบจะสวยมากนะครับใบเขาจะสวยมากๆเลย ดูยอดนะครับดูยอดที่ผมทำในเรื่องของการดึงยอดเนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ มันจะชัดไหม นะครับเป็นยอดที่เป็นยอดที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ใบ นี่ครับใบสวยนะครับ มันก็จะมีใบที่มีปัญหาบ้างนะครับมันก็เป็นปกติเนาะ มันจะไม่สวยทุกใบหรอกนะครับ มันก็จะมีใบที่ไม่ ไม่สวยใบที่สวยนะครับ ส่วนมากก็ ดูได้นะครับ <laughs> ส่วนมากก็ดูได้ นี่ครับ เดี๋ยวดูที่กิ่งนะครับ ดูที่กิ่ง กิ่งจะโตประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเขาเข้าเข้าฝั่งนี้นะครับมันจะเข้าง่าย กิ่งนี้ผมว่าจะตัดออกผมก็ ไม่ได้ตัดนะครับยังไม่ตัด เพราะว่า ดูจากสภาพ ตัดหญ้าออกแล้วนะครับเขาจะมี ความสูงจากระดับพื้นดินขึ้นไปประมาณ เกือบเกือบแปดสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับนี่ เกือบเกือบแปดสิบเซนประมาณเจ็ดสิบเซนเนาะ ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับ หัวสปริงเกอร์เวลาให้น้ำน้ำมันกระจายมามันก็ไม่โดนนะครับไม่โดน ก็ถือว่า ยังไม่ตัดนะครับกิ่งนี้ ดูกิ่งสภาพของกิ่ง นี่ครับ เนี่ยโตแล้วนะครับโตแล้วเนี่ย น่าจะเกือบเกือบสองนิ้วนะครับ กิ่ง กิ่งนี้ก็ถือว่าโตนะครับ ก็คิดว่าแขวนลูกได้แล้วนะครับนี่แขวนได้แล้วนะครับแขวนลูกได้แล้วใหญ่กว่าหัวแม่หัวแม่มือนะครับเนี่ย ใหญ่กว่านะครับ ประมาณนิ้วนิ้วกว่าเนาะ นิ้วนิดๆนะครับ ส่วนกิ่งด้านบนก็โตนะครับ เนี่ย นี่ครับโต กิ่งโตเลยนะครับข้างบน เนี่ยอันนี้อาการไฟท็อปนะครับไฟท็อปเข้านานแล้ว อันนี้ใช้วิธีการรักษาแบบอินทรีย์นะครับ อินทรีย์เนี่ย ที่ผมใช้เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับ มาใส่กับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาคู่กันเนาะ เนี่ยครับ ก็เป็นของของชิงนะครับ ผมก็ไม่อยากจะโฆษณานะครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่เนาะเนี่ย ก็มาผสมกันนะครับ ทาที่แผล เป็นการรักษาแบบอินทรีย์ ก็ ดีนะครับ โอเคอยู่นะครับ ครับ ก็มาเดินชมบรรยากาศไปด้วยนะครับเนื้อหาสาระก็อาจจะไม่มีอะไรมาก ก็มี อยู่ที่ การคลุมหญ้านะครับ การนำหญ้าแห้งมาใส่ ที่ขอบโคก แบบนี้นะครับ ขอบโคกของต้นทุเรียน ทำเหมือนลักษณะรีบอลลูทนะครับ แต่ไม่มีกิ่งไม้แห้งนะครับไม่มีกิ่งไม้ นะครับ ต้นทุเรียนที่ป่วยถือว่ามา อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ดูสภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูยอดข้างบนไหลยาว เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ